สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ น้ำตกเด้อน้ำตกเด้อจัง จังไรจังไรน้ำตกเขาไอ้ทำขึ้นมาเองนะคะพี่น้องอืมสวยงามบ่สวยงามบ่ เอ้ยสวยงามอลังการนะคะ โอ้โหโอ้โห ดูที่มันมีอะไรมั่งข้างล่างโอ้โหโอ้โห ควันขโมงโฉงเฉงนะคะ น้ำบ่
ท่าผู้เฒ่าเลย
เป็นคนเด้อ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเลย
เว้ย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 โอ้ยควันขโมงโฉงเฉงเลยไป นะเบิ่งซ้ำนี่แหละพอแล้ว
เยอะเยอะ
โอ้ยเดือดปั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 ดเลยพี่น้องมันอีหยังเนี่ยมันเดือดปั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 ดเลยเนี่ยเห็นปะ สวยงามค่ะ ตามท้องเรื่องนะคะ โอเคนะคะ ไป เออ เดือดนะ